เห็นแบบนี้ทายที่พี่ติ๊กจะทำอะไร <laughs> เจียวไข่ อันนี้เห็ดเข็มทอง เก็บอยู่ในตู้เย็นตั้งหลายวันนะเล็ม จะทิ้งก็เสียดายพี่ติ๊กก็จะมาเจียวไข่ ต้นหอมเดี๋ยวหั่นต้นหอมใส่หน่อย หั่นพริกใส่หน่อย ปรุงรสตามใจชอบ ไปทอดกันเนาะ หั่นพริกแดงใส่ต้นหอมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ไปทีนี้เราก็ไปทอดกันเนาะ หอมได้อยู่นะ เสร็จแล้วจ้า ไข่เจียว เห็ดเข็มทอง <laughs> ไข่เจียว เห็ดเข็มทอง <laughs> ร้อนๆก็โอเคอยู่นะ มามามา